สวัสดีครับเพื่อนๆ ใครที่ติดข้อสองแล้ว มีการแนะนำให้ไลฟ์สดแล้ว หาย ได้ข้อมูลแบบนี้มานะครับ อยากจะอธิบายให้เข้าใจว่าติดข้อสองที่พูดถึงนั้นคือ การปฏิบัติตามนโยบายการสร้างรายได้จากเนื้อหา ก็คือเราไม่ปฏิบัติตามนะครับ มีความผิดที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาต่างๆที่เรามีคลิป ยาวคลิปรีวหรือการโพสต์ใดๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นความผิดโดยตรงที่เกี่ยวกับเนื้อหา ซึ่งมีรายละเอียดพอสมควรนะครับ ที่เกี่ยวข้องทำให้เราติดข้อสอง แม้เวลาเราจะเกิน หกหมื่น นาทีไปเยอะแล้ว แม้จะมีผู้ติดตามครบ ในกฎเกณฑ์อื่นอีกสี่ข้อก็ตามแต่ติดข้อสองอยู่ ทีนี้สั้นๆได้ใจความว่าไลฟ์สดช่วยได้หรือไม่นะครับ ไลฟ์สดช่วยไม่ได้นะครับ หาให้เจอว่ามีประเด็นปัญหาอยู่ตรงไหน แก้ตรงนั้น แล้วก็รอให้ เฟซบุ๊ก ปลดล็อกให้นะครับ ไลฟ์สดช่วยไม่ได้ครับ